วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีอีกวันหนึ่งของการยางแห่งประเทศไทย ที่จะได้ทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรและผู้ที่เกี่ยวข้องปัญหาหนึ่งของเกษตรกรชาวสวนยางก็คือ มายื่นขอรับการสนับสนุนในเรื่องของการปลูกแทนที่จะโค่นนะครับไปปลูกยางพาราหรือพืชที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจอื่นเนี่ยใช้เวลานาน ก็ขอโอกาสนี้ทำความเข้าใจครับว่าสิ่งที่เป็นปัญหากับการยางวันนี้ก็คือในเรื่องของงบประมาณในมาตรา 49 วงเล็บ 2 ปกติรายได้นะครับขององค์กรเนี่ยสำหรับการปลูกแทนนะครับที่มาของงบประมาณก็คือเราเก็บในเรื่องของค่าธรรมเนียมส่งออกที่เขาเรียกว่าเซสนะครับ100 บาทหรือ 100% ที่เก็บได้เนี่ยการยางแห่งประเทศไทยเนี่ยเราก็จัดสรร ไปวงเล็บ2นะครับ49 วงเล็บ 2 40% วันนี้การจัดเก็บเงินเซสก็อยู่1ปีหนึ่งประมาณสัก 8,000 กว่าล้านต้นๆเพราะฉะนั้นถ้า 40% ของ 8,000 ล้านเนี่ยเงินเซสสำหรับการปลูกแทนก็อยู่ประมาณ 3,200 ล้านหรือไม่เกิน 3,500 ล้านต่อปีทีนี้การให้ทุนปลูกแทนเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยนะครับ เราจัดสรรให้งบประมาณปลูกแทนต่อไร่ 16,000 บาทก็แสดงว่าการยางประเทศไทยเนี่ยให้การปลูกแทนได้ประมาณสัก 200,000 ไร่ไม่เกินนั้นแต่วันนี้เกษตรกรเนี่ยนะครับมีสวนที่เข้าสู่กระบวนการที่จะขออนุมัติโค่นปลูกแทนเนี่ยมันเกิน 200,000 ไร่ก็ทำให้มันมีการต่อคิวยาวแล้วก็เป็นประเด็นที่สังคมกำลังสอบถามว่าการยางจะแก้ไขในสิ่งเหล่านี้อย่างไรคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ ก็ให้ฝ่ายที่รับผิดชอบดำเนินการปรับปรุงระเบียบการปลูกแทนคือให้ในเรื่องของการ โค่นไปก่อนที่จะได้รับการอนุมัติโดยใช้ทุนของตัวเองไปก่อนนะครับ ทีนี้เป็นอย่างนี้ครับว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีขั้นตอนอย่างไรปกติการปลูกแทนเนี่ยเราจะให้ทุนปลูกแทนกับสวนยางที่อายุเกิน 25 ปีนะครับก่อนทีนี้มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งครับเกษตรกรเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาเจอปัญหานะครับที่อายุยางน้อยกว่า 25 ปีเขามีปัญหาเช่นเจอภัยแล้งสวนไฟไหม้ภัยธรรมชาติเนี่ยนะครับ หรือแม้กระทั่งสวนยางที่ให้ผลผลิตต่ำที่อายุน้อยกว่า 25 ปีมันจะมีจุดแบ่งระหว่างสวนยางเกิน 25 ปีกับสวนยางที่ไม่ถึง 25 ปีนะครับเราต้องดูแลทีนี้ถามว่าการให้การอนุมัติปลูกแทนที่โดยใช้ทุนของตัวเองไปก่อนเนี่ยทำอย่างไรทุกคนจะต้องมายื่นคำขอโดยใช้แบบฟอร์มกยท.4 ที่การยางได้ร่างไว้แล้วพอเกษตรกรนะครับมาขออนุมัติปลูกแทนใครจะเข้าเรียนนี้ก็ใช้แบบฟอร์มตัวนี้แต่มันจะถูกรันด้วย number นะครับในคำขอเนี่ยรายที่1เป็นการขอทุนปลูกแทนไปปกติ รายที่2บอกว่าฉันนี่จะขอเข้าโครงการ โค่นโดยปลูกแทนของทุนตัวเอง รายที่3บอกว่าฉันขอเรียนปกติ รายที่4รายปกติ รายที่5บอกฉันจะขอยื่นปลูกแทนโดยทุนตัวเองไปก่อนการเรียงลำดับก็จะถูก กำหนดไว้ทีนี้ต่อจากนั้น คนที่ขอปลูกแทนโดยทุนตัวเองไปก่อนเนี่ยเราก็จะส่งเจ้าหน้าที่ลงไปสำรวจพื้นที่ว่าสวนยางแปลงนั้นมีเนื้อที่ถูกต้องไหมจำนวนกี่ไร่สภาพสวนเป็นยังไง ตรงนี้เกษตรกรต้องไม่โค่นก่อนนะครับ จนกระทั่งพนักงานที่ลงไปสำรวจพื้นที่สำรวจแล้วถูกต้อง คนที่ให้มีอำนาจในการอนุมัติให้โค่นได้ก็คือผอ.กยท.จังหวัดสาขาพอเกษตรกรได้รับการอนุมัติก็ไปดำเนินการโค่น โค่นเสร็จก็กลับมาที่แจ้งเจ้าหน้าที่ เราก็จะบันทึกไว้ในระบบทีนี้แหละครับ เกษตรกรก็ทำไปตามปกตินะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ที่ให้คำแนะนำ สมมติว่าเขาบอกว่าปีของเขาที่จะได้เนี่ยปกติมันการรับคำขอเนี่ยมัน6เดือนก็คือ1ตุลานะครับจนถึง31มีนาต่อจากนั้นต้องโค่นแล้วก็ปลูกแทนให้แล้วเสร็จตั้งแต่1เมษายนจนถึง30กันยาก็คือปีหนึ่งมันมี2รอบก็คือในเรื่องของการรับคำขอ6เดือน ต่อจากนั้นคุณต้องโค่นและปลูกแทนให้แล้วเสร็จภายใน6เดือนทำไมต้องเป็นอย่างนี้เพราะเราต้องการบริหารงบประมาณที่ผ่านมาเราเจอปัญหาก็คือเกษตรกรเนี่ยบางครั้งเนี่ยพอได้รับการอนุมัติก็ไม่โค่นก็เหมือนว่ากักสิทธิ์ของตัวเองไว้ก่อนเพราะเดิมนี่เราให้เวลาถึง2ปี ก็จะสร้างความลำบากให้กับคนที่เขาประสงค์จะโค่น สิทธิ์นั้นเขาเกิดขึ้นมาเราไปว่าเขาไม่ได้ ทีนี้สิ่งที่บอร์ดให้ดำเนินการในวันนี้ก็การยางต้องไปปรับปรุงระเบียบโดยเร็วแต่เนื่องจากสิ่งที่การยางทำนะครับระเบียบปลูกแทนใหม่เนี่ยมันกระทบกับคนหมู่กว้างหมู่มาก ก็เลยต้องทำประชาพิจารณ์ ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในการที่จะประกาศใช้ระเบียบฉบับนี้การยางก็จะส่งในเรื่องของแบบฟอร์มแบบสอบถาม ในเรื่องของหลักการหลักเกณฑ์สิ่งที่เป็นผลกระทบในเรื่องของให้เกษตรกรโค่นยางปลูกแทนไปก่อนโดยทุนตัวเองก่อนได้รับการอนุมัติภายในสัปดาห์นี้ครับ และสิ่งเหล่านี้จะกลับมาเพื่อให้การยางได้ดำเนินการมาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็นำเสนอบอร์ดเพื่อให้ความเห็นชอบดำเนินการภายในปีนี้โดยเร็วครับเรื่องต่อไปครับสิ่งหนึ่งที่เป็นเชิงนโยบายครับว่าเมื่อสักครู่ทุกคนได้ฟังแล้วครับว่าสถานการณ์ยางพาราของโลกเป็นยังไงไม่ว่าในเรื่องของการผลิต ในเรื่องของการตลาดรวมทั้งคู่แข่ง นะครับทิศทางของประเทศจะเดินไปอย่างไร สิ่งหนึ่งต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ครับว่านโยบายของการยางแห่งประเทศไทยเนี่ย เรามีโครงการส่งเสริมการใช้ยางพาราในประเทศวันนี้แน่นอนครับสิ่งหนึ่งเนี่ย ในเชิงนโยบายเนี่ยการยางเองซึ่งกำกับดูแลพี่น้องเกษตรกรสถาบันเกษตรกรนะครับเรามีเงินมาตรา 49 วงเล็บ 3 ที่เป็นเงินอุดหนุนให้สถาบันเกษตรกรหรือเกษตรกรเป็นการอุดหนุนจ่ายขาดโครงการหนึ่งที่การยางกำลังขับเคลื่อนนะครับก็เราให้งบประมาณไปปรับปรุง ในส่วนของสถาบันเกษตรกรที่มีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่แล้วหนึ่งตัวอย่างก็คือชุมนุมอุตสาหกรรมยางพาราภาคใต้อยู่ที่อำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานี บอร์ดให้ความเห็นชอบให้งบประมาณไปประมาณ 28.8 ล้านบาทไปทำอะไร ไปปรับปรุงเครื่องจักรที่นั่นก็จะมีในเรื่องของเครื่องขึ้นรูปนะครับทำแผ่นปูพื้น นะครับทำสนามฟุตซอลทำคอกปศุสัตว์ ทำ barrier เสาหลักนำทาง รวมทั้งสุดท้ายก็คือในเรื่องของการเอาน้ำยางข้นมาแปรรูปทำเป็น ผ้าเคลือบสระเก็บน้ำในพื้นที่แห้งแล้งก็จะเห็นได้ว่าโมเดลหนึ่งที่เรากำลังตอบโจทย์นะครับว่าในเรื่องของ BCG โมเดลนะครับวันนี้ทุกคนทราบนะครับว่าปัญหา โลกร้อนเป็นปัญหาใหญ่ ทำไมจะต้องมีกฎหมาย EU Deforestation ทำไมจะต้องมีการตรวจสอบย้อนกลับแหล่งที่มาของยางพาราปัญหาหนึ่งก็คือวันนี้เนี่ยยางพาราจะต้องไม่บุกรุกพื้นที่ป่าแล้วและจะต้องมีแหล่งน้ำ การมีแหล่งน้ำในสวนยางมันดีอย่างไร แน่นอนฮะแกให้น้ำในสวนยางพาราเนี่ยผลผลิตก็เพิ่มขึ้นประมาณ 20-30% จากงานวิจัยของมหาลัยสงขลานครินทร์ดร.สายันสุดีทางเราก็มองว่าเอ๊ะถ้านั้นเราก็เอายางพาราเนี่ยมาปูสระเก็บน้ำเนี่ย ในพื้นที่ที่เป็นดินเหนียวไม่เป็นไร คุณขุดสระคุณเก็บน้ำได้ แต่ในพื้นที่ที่เป็นดินทราย แน่นอนฮะฝนมาเก็บได้พอถึงเวลาแล้งมันก็เกิดการรั่วไหลท่านผู้ว่าการก็เลยบอกว่าการยางเนี่ยต้องไปคิดในสิ่งเหล่านี้ก็ไปบูรณาการกับกรมพัฒนาที่ดินได้ไหมคือสิ่งที่ผมจะต้องไปทำต่อ กรมพัฒนาที่ดินขุดสระเยอะแยะเลย ถ้าเราลงไปในพื้นที่หลายๆพื้นที่ก็เก็บน้ำไม่ได้ ก็มีแต่สภาพความว่างเปล่าพอถึงฤดูแล้งฤดูฝนเก็บน้ำได้ เราก็จะเอาสิ่งเหล่านี้ไปร่วมกับกรมพัฒนาที่ดิน ขุดสระเก็บน้ำแล้วก็ใช้แผ่นยางปูพื้นลงในสระ และต้นทุนในการผลิต แผ่นที่ว่าเนี่ยนะครับแผ่นผ้าที่เคลือบยางธรรมชาติเนี่ย ถ้าเคลือบชั้นเดียวเนี่ยมันใช้น้ำยางข้น 0.69 กิโลกรัมต่อตารางเมตรถ้าเคลือบ2ชั้นเนี่ย 2.43 กิโลกรัมต่อตารางเมตรผมก็ยกตัวอย่างว่าถ้าเราต้องขุดสระนะครับที่ความกว้าง 20 เมตรยาว 40 เมตร ลึก 2 เมตรเนี่ยมันใช้น้ำยางข้นประมาณ 4 ตัน ถ้าเราขุดขนาด 1 ไร่นะครับ ก็คือ 40 คูณ 40 ลึก 2 เมตรเนี่ยใช้น้ำยางข้นประมาณ 8 ตันนี่คือสิ่งที่ได้ผลโดยตรงถ้าหากว่าในเชิงนโยบายเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้บูรณาการกับการยางประเทศไทย ซึ่งเราสนับสนุนสถาบันเหล่านี้เนี่ยแปรรูปได้อยู่แล้ว แล้วพอสวนยางเรามีแหล่งน้ำมันจะเกิดอาชีพที่2ขึ้นทันที นะครับให้น้ำในสวนยางก็ผลิตเพิ่มแล้วพอมันมีแหล่งน้ำไปทำอะไรก็ไปปลูก ผักเหมียงคุณจะปลูกไผ่ปลูกไรทำเพาะเห็ดได้หมด หรือแม้กระทั่งประมงหรือปศุสัตว์แล้วสุดท้ายวันนี้เทคโนโลยีนวัตกรรมต้องเกิดขึ้นในสวนยางที่เรากำลังบอกว่า BCG โมเดลเนี่ยนะครับที่เราเอาโซลาร์เซลล์ไปอุดหนุนให้เกษตรกรเนี่ยสูบน้ำ จากแหล่งน้ำธรรมชาติหรือบ่อน้ำบาดาลสิ่งเหล่านี้เนี่ยเทคโนโลยีมันถูกลง สวนยางต้องเป็นสวนยางแบบใหม่ นะครับที่บอกว่า BCG โมเดลตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ สิ่งเหล่านี้กำลังถูกดำเนินการในเชิงนโยบายของการยางประเทศไทยเรื่องสุดท้ายครับที่ผมจะต้องใช้เวลานี้ทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรก็คือโครงการประกันรายได้ แน่นอนครับสิ่งเหล่านี้เป็นเชิงนโยบายที่การยางต้องขับเคลื่อน ทุกท่านทราบนะครับว่าคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติได้ประชุม เห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 4 เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2566 คือปีนี้ต่อจากนั้นก็เข้าครม.เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 เมื่อครม.ให้ความเห็นชอบเนี่ยนะครับมีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการประมาณ 1.6 ล้านรายที่ได้ประโยชน์ ใช้งบประมาณประมาณ 7,600 กว่าล้าน มีสวนยางที่เข้าร่วมโครงการได้ประมาณ 18 ล้านไร่เศษสิ่งเหล่านี้การยางเนี่ยใช้เวลาในการเตรียมการในระหว่างที่เข้าครม.เราก็ทำงานตลอดเวลา เราเริ่มสั่งจ่ายเนี่ยให้เกษตรกรตั้งแต่ 1 เมษายนจนถึงวันนี้เนี่ยเป็นเม็ดเงินไปจำนวนเท่าไหร่ประมาณ 1,500 ล้านเศษ มีเกษตรกรร่วม 400,000 ราย นะครับมีพื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ยเกือบ10 ล้านไร่ตัวเลขนี้ชัดเจน แล้วผมเองนะครับทางท่านผู้ว่าการก็มอบหมายว่า เราต้องมีแผนในการดำเนินการ ผมก็ได้ประชุมกับภูมิภาคเราสรุปเลยครับว่าเราจะดำเนินการจ่ายเงินให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางให้แล้วเสร็จภายใน วันที่ 31 พฤษภาคมให้ครบ 100% นั่นคือแผนนะครับ ทีนี้แน่นอนฮะแผนกับผลเนี่ยมันคงไม่ได้แมทกัน 100% หรอกแต่ส่วนใหญ่เรามั่นใจนะครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยสำเร็จ ก็จะมีพี่น้องเกษตรกรบางรายเช่นเสียชีวิตบ้างบัญชีไม่ถูกต้องบ้างอันนี้เราจะปรับปรุงแก้ไขครับ